ขึ้นไหมครับขึ้นไหม นิกกี้เอาป่ะนิกกี้
ไม่ได้ปี
แก้วแก๊งแมวด้วยแก๊งแมวด้วย
สวัสดีครับผม
พี่จริงได้แล้วครับ
สวัสดีครับคุณ
ดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อซากุระ
ชื่อ
เฮ้ย
ครับ
โอ้ ชอบสีชมพูเหรอครับ
ใช่ครับ
ชอบเหมือนกันเลยครับชื่อพิงค์นะครับอยู่อยุธยาครับ อยู่ใกล้กันไหมครับอยุธยา
น่าจะไม่ใกล้นะครับน่าจะไกลอยู่
แต่พิงค์มีรถครับพิงค์ชอบคุณพิงค์ไปหาได้พิงค์แบบโอเคพิงค์ยอมเสียค่าน้ำมันครับ
แต่นี้น้ำมันแพงนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไป ขอเก็บเดี๋ยวส่งบิลไปบ้านคุณด้วยครับ
โอ้โห
โสดโสดไหมครับพิงค์แบบพิงค์ชอบคุณมากเลยอะพิงค์เจอคุณมาหลายวันละ
สวยครับสวยครับ
ถ้าพิงค์แบบอยากรู้จักคุณแบบพิงค์ต้องทำไงอะ
เอ่อ
แต่ว่าพิงค์เป็นตัวตึงด้วยนะพิงค์อยู่สายสองอะอยุธยาแถวนั้นอะ พิงค์คือพิงค์คุมหมดอะถ้าคุณมาเที่ยวหรือว่ามาอะไรพิงค์จัดการดูแลให้ ต้องทำไงครับต้องทำไงครับถ้าพิงค์แบบ อยากคุยกับคุณอะอยากแบบคืออยากรู้จักอะครับ ไม่ใช่แบบยืนคุยกันตรงเนี้ยอยากรู้จักต่อ
ก็ต้อง เรียกเบอร์เหรอครับ
พิงค์ขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
คุณไม่มีแฟนจริงนะครับ
ไม่มีครับ
อย่ามาหลอกให้พิงค์ต้องแบบ รู้สึกฝ่ายเดียวนะครับพิงค์ไม่โอเคเท่าไหร่อะ คือเวลาพิงค์แบบเวลาพิงค์ชอบใครพิงค์แบบทุ่มเทอะครับ
อืม แต่ทุ่มเทเยอะระวังเจ็บใจนะครับ
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยพิงค์ได้เกิดมาแล้วพิงค์ได้ทำได้เต็มที่อะครับพิงค์ก็พอใจละ
เอ๊ะได้แล้ว
แต่พิงค์ก็อาจจะเสียใจบ้างนิดนึง
ก็แย่ละบายจารพิงค์
เอ้า ลีขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ โอเคไป
แล้วนี่พี่ชายไม่ไปทำงานเหรอครับ
ไปครับไป แต่ว่าพิงค์อยากคุยกับคุณก่อนนะครับ
ระวังตังค์หมดนะครับ
คุณดูแลพิงค์ได้ไหมครับ
อะอะไรนะครับ
คุณดูแลพิงค์ได้หรือเปล่า
อ่า ดูแลยังไงเหรอครับ
พวกอาหารข้าวปลาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ได้ครับ
ครับงั้นคุณ save เบอร์พิงค์ไว้ได้ไหมครับแล้วคุณทักพิงค์มาหน่อย
อ่ะได้ครับ
384ครับ765
หาทำนะ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทักไปนะครับ
ได้ครับจุดจุดอะไรนะครับจุดจุดมาเลยก็ได้ครับพิงค์ก็ได้รู้ว่าคุณคนไหนอะ ที่เบอร์จานเขาเรียงนะเว้ย34567 8อย่างนี้กินรอบวงเนี่ย ถ้าแบบถ้าอย่างเงี้ยเอ้ยโดนนี่อีกโดนโฟร์ โดนโฟคิงอ่ะโดนโฟคิงอ่ะโดนโฟคิงแดกอ่ะ แต่ที่ผมโดนเยสเซอร์กว่านั้นอ่ะ พูดจะเจ็บใจ เฮ้ย เจอกันนะครับ
เจอกันครับ
พิงจะรอ คุณอยู่ตรงนี้นะครับผม
โอเคครับ
เจอกันครับ จานจีบติวค่อยคืนเลย
จีบทำไมไม่จีบ